นี่คือวิธีการแกะเมล็ดทานตะวัน เขาบอกว่า นี่ ต้องทุบแบบนี้ อ๋อก็ทุบให้ดูครับ นี่มาทำให้ดูว่า ทุบ กับการแกะ ถ้าแกะเนี่ย นั่งแกะเงี้ย มันจะเจ็บมือ นั่งแกะมันก็ได้ นี่ทีนี้ใส่ถุงมือแล้วไม่กลัวเจ็บ บี้เลยก็ได้ บี้อย่างนี้ เม็ดเขา เดี๋ยวต้องคัดเลือก มันมีแห้งมีโดนฝนเปียกมา ขนาด เอาพึ่งไว้นะนี่ครับ ไม่ได้เอาไว้ ที่อับ น่าจะแห้งเกินไปแล้วครับเนี่ย เราก็ไม่ได้ดูนะว่า เมล็ดเป็นยังไงก็ นี่แหละครับ เนี่ย มันใช้ได้อยู่ เราจะรูดยากนะครับเนี่ยเราทุบช่วยมันก่อน ให้มันช้ำก่อน ทุบมันก็จะเด้งออกมาเลย มันก็เด้งสู้แล้วมันก็หลุดเอง อันนี้แห้งดีครับเนี่ยสวย เม็ดสวยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องใช้ตะแกรงร่อนออก คัดแยกครับ ไม่ได้ทั้งหมด บางเมล็ดอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว <coughs> ต้องแยกออก คัดขนาดคัดไซส์ อ๋อก็กลัวเขาเจ็บเนาะทุบค่อย ครับ นี่เอง <coughs> พอมันช้ำๆแล้วก็มาถูๆออกหน่อยเพราะมันริมๆมันยังอยู่ เสียดายครับ เก็บไว้อีอันไม่ดีอ่ะคัดแยกไว้เอาไว้ให้ไก่กิน แล้วก็ฝักเดี๋ยวไปทำปุ๋ย เนี่ยเป็นพันธุ์เล็ก ดอกเขาเรียกว่าไม่ใช่ดอกเดี่ยวไงเป็นดอกพุ่ม ปลูกแล้วปลูกก็ปลูกคละกันไปเลย ฝนก็ตกพรำอยู่นะครับ วันนี้วันที่3เดือนเมษา มีนาเมษาแล้วนี่เมษาวันที่3ก็ธรรมดาฝนก็จะตกครับวันที่2ที่3ของทุกปีเนี่ยเมษา แล้วก็ไปตกอีกทีก็คือสงกรานต์ แต่เมื่อวานกับวันนี้หนาวเลย อากาศหนาวมากเลย คนไม่เข้าใจอ๋อรู้แล้วล่ะว่ามันหนาวอ่ะฝนมันจะตกมันมีฝนตกภาคใต้แล้วก็ฝนก็จะมาภาคเราด้วย ก็จะตก ครับ มันอากาศหนาวนี่มวลอากาศก็คือกด เอาฝนมานั่นแหละ ถ้าไม่มีฝนมันก็ไม่หนาว ประเทศไทยอ่ะ ถ้าเห็นว่าหนาวๆเนี่ยคือฝนมันตก ปีนี้ น้ำ ฝนมันมาเร็วอีกแล้ว ถ้ามาตกอย่างเงี้ยมีสิทธิ์น้ำท่วม <coughs> เพราะว่า ฝนมาเร็ว ก็จะได้จำนวนเยอะ แล้วก็เอาไม่ทันแล้วก็ท่วม ท่วมแล้วก็แล้งแล้งแล้วก็ท่วมอยู่อย่างนี้แหละครับประเทศไทย ความคิดส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ การบริหาร เรื่องน้ำเนี่ยจริงๆอ่ะ รัชกาลที่9อ่ะ ท่านคิดทำฝายทำเขื่อนนะ เป็นสุดยอดของโลกแล้วครับ ต้องทำฝายทำเขื่อนให้เยอะทำอ่างเก็บน้ำแก้มลิงเนี่ย ประเทศไทยต้องทำให้ทั่ว ทุกบ้านเนี่ยต้องมีอ่างเก็บน้ำ ทุกที่ทุกสวนเนี่ยต้องมีอ่างเก็บน้ำตัวเองให้หมด ต่อไปถ้ารัฐบาล ปิ๊งไอเดียมานะทำนโยบายนะส่งเสริมให้ประชาชนเก็บ คนไหนที่จะใช้น้ำชลประทาน อาจจะต้องเสียเงินเพิ่ม หรือจะใช้วิธีเรียก เป็นภาษีเป็นอะไรสักอย่างแน่นอนเลยคิดว่า เพราะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ช่วยกันนะ ไม่ทำอ่างเก็บน้ำนะน้ำก็จะท่วมบ้าน คนที่มีที่ดินมีบ้านอยู่ทุกบ้านเนี่ยจะต้องทำอ่างเก็บน้ำไว้ ถ้าคนทุกคนเนี่ยโดนบังคับให้ทำ น้ำก็จะไม่ไหลลงแม่น้ำ ไหลลงน้อยไงพอไม่ไหลลงเนี่ย น้ำก็จะอยู่ในบ่อพออยู่ในบ่อประชาชนก็เอาน้ำนั้นมารดต้นไม้ เพราะประเทศไทยเนี่ยเรา มีที่ดินเยอะ ปลูกต้นไม้เป็นหลักดินดีด้วย มันเหมาะอยู่แล้วครับปลูกต้นไม้ให้เยอะ ก็เราต้องมีแหล่งน้ำไงไม่งั้นก็ต้องมาโหยหา อะไรอาวรณ์กับรัฐบาล หรือว่ากับ ภาครัฐบาลทุกรัฐบาลนั่นแหละจะต้องโดน แล้งอีกแล้วไม่มีน้ำทำนาไม่มีน้ำทำ อะไรต่ออะไรก็โวยวายไป จริงๆอ่ะอยู่ที่เราบริหารนะครับ บริหารจัดการตัวเองและ รัฐก็คงจะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ว่าต้องไปบังคับภาคเกษตร ให้ทำอ่างเก็บน้ำ เขาเรียกว่าโมเดลโคกหนองนานั่นแหละ ถ้าทุกคนทำ ประเทศชาติเนี่ย จะไม่เสียหายเลยไม่ต้องไปทำเขื่อน รอบแม่น้ำนะ แบบนั้นนะเสียหาย เดี๋ยวอีกหน่อยจะทำคลิปให้ดูครับ ว่าการทำเขื่อน กั้น สองฝั่งแม่น้ำเนี่ย ให้ผลร้ายอย่างไร มันไม่ใช่ดีนะมันร้ายเลยนะ อย่าไปคิดทำเลยเชียว ทุกแม่น้ำมี เขื่อน กั้นน้ำไม่ให้น้ำล้นออกจากแม่น้ำอะ เรียบร้อยแล้วครับประเทศชาติล่มจมแน่ จะเยอะแล้วครับ เดี๋ยวก็ใส่ตะแกรงร่อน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 เก็บ แยกคัดแยก แต่มัน ยังอยู่เยอะครับ อ๋อปล่อยดอกมันแห้งคาต้นเลยไง เอามาตากเคยเอามาตากแล้วรุ่นแรกๆเนี่ยตากหลายดอกเลยเสียดาย ตากแล้วก็ลืมเก็บ นกหนูมากินเสียหาย แล้วเอาไปตากแดดก็นกก็มากิน คือเก็บมาจากต้นแล้วก็ไปตากแดดนะโดนนกกิน มันจะต้อง เอามา บ่มมาอบใส่ห้องสำหรับกันนกกันหนูเลยครับ เราทำจำนวนน้อยเราไม่ได้ทำใน จำนวนอุตสาหกรรมหลายๆไร่อะเอาไปที่ลานตาก ไปนั่งทุบกันบนลานเลยครับมันจะดีกว่า ไปเรียนรู้ตรงนั้น นี่เรื่องการเก็บเมล็ดทานตะวัน อ๋อก็ไปลักตะกร้าขนมครับ ของแฟน ตะกร้าขนมเข้ามา ร่อนสักหน่อยนึงก่อนลองดูก่อน การล่อนคัดแยกเมล็ดทานตะวัน เนี่ย ที่ปนๆเอาออกไป มันก็เมล็ดมันออกอะ ร่อนให้เมล็ดมันออกอะ ให้มันออกไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราร่อนอีกทีนึง แล้วก็เอาไอ้ ฝักนี้มันอยู่ข้างบนนี้ ก็จะต้องร่อนหลายหลายอย่างแหละครับอย่างเงี้ย สวยขึ้นแล้วนะเนี่ย เริ่มสวยขึ้นแล้ว ตะกร้า ขโมยตะกร้ามาต้องมาฝัดก่อน
ตะกร้านี่เหรอ ตะกร้านี้ไม่เกี่ยวไหมเล็กไปไหม
ต้องทำตะกร้าหลายๆขนาดหลายๆแบบแล้วล่ะครับ ฝนก็ตกใส่หัวซะนี่ ครับ ทดลอง ก่อน เพราะอะไรก็ได้อุปกรณ์นะมันจะไปตายตัวอย่างของเขาที่เขาทำเพื่ออุตสาหกรรมไม่ได้ครับ พอทำจำนวนไม่มากเท่าไหร่แต่ก็มากและหลายดอก จะไปนั่งบี้ทีละดอกมันก็คงจะไม่ไหว ถ้าได้ดอกเดียวก็เสร็จครับค่อยๆแกะครับ นี่มันเยอะนะ เดี๋ยวก็ต้องลองดู นี่เอาหยาบออกมาก่อน เอาเม็ดลงไปข้างล่าง เอาไอ้ดอกหยาบๆออกมา ก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้ว อ๋อ ได้ ก็คือร่อนเอาหยาบลงมา เอาเม็ดลงไป นี่เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว มันต้องทำหลายๆขั้นตอนแหละครับ อันนี้ก็เดี๋ยว หาวิธีก่อน ฝนตกลงหัวลงไหลมัน โอ้ยถาดเธอก็ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ กรอบ โดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เลย
จ่ายค่าบ้านครับ
ค่ะ
ของวินนะ
มาลอยดูจ้ะ
เอาขอโทษขอโทษ ไม่ได้ปิดอีกแล้ว เสียหายเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
กินอะไรยัง
ยังครับ
ครับ
3.74
เท่าไหร่นะ
ค่าบ้าน
เท่าไหร่
ค่าบ้าน
เอาผงมันออกครับ ผงออกไปก่อน ต้องมีกระด้งฝัด ให้ลมมันเป่า สวยขึ้นแล้วครับ
คิดเลข
เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆครับ หลายๆขั้นตอน ครับก็ได้เยอะขึ้น